สวัสดีครับจ้อหลังเกมมาเจอกันอีกเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ครับ
ซุปเปอร์มอย
The Chosen One
<laughs> Chosen one แล้ว
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่
ฟุตบอล genius
นี่ตอนนี้แฟนบอลเวสต์แฮมบางคนเนี่ยที่เมืองนอกเขาเรียกว่ามอยไซย่านะเหมือนเมสไซย่า
มอยไซยา
โอ้โห
ผู้ถูกเลือกเลยอะ
ผู้ปลดปล่อยพวกอะไรแบบ
ผู้ปลดปล่อย
ล่าสุด
เนี้ย
โอ้โห
เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้อ่ะ
แข็งแกร่งนะครับ
นี่และฤดูกาลนี้ไม่ธรรมดานะครับก่อนชนะลิเวอร์พูลชนะใครชนะซิตี้ในคาร์ลิงครับชนะก่อนชนะซิตี้ชนะใครชนะแมนยูไนเต็ด
โอ้โห
นี่ปราบ3ทีมเทพมาแล้วด้วยโอ้เดวิดมอย
โอ้โหเดวิดมอยธรรมดาที่ไหน
แล้วก็จะบอกว่าฟลุกไม่ได้เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาพาเวสต์แฮมจนไปได้เล่นยูโรป้า
ครับ
ใช่
แล้วซีซั่นนี้ตอนนี้อันดับ3นะ
ครับ
ก็ซีซั่นที่แล้วเขาก็เอาเจ้าลินการ์ดอ่ะกลับกลายมาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ
มหาเทพแล้วซีซั่นนี้ก็ปลุกทั้งที่จริงอ่ะไอตัวที่เขาเสริมมาว่ากันตามตรงซีซั่นนี้เวสต์แฮมไม่ได้เสริมใครเลยนะมีซูม่า
ไม่ได้เสริมทีเด็ดเท่าไหร่
มาเป็นตัวจริงที่เหลือเนี่ยก็คือตัวจริงชุดเดิมเลยนะครับพวกโบเว่นพวกเบนราม่าใช่ไหม
ครับ
เขาปรับวิธีการเล่นมากกว่า
ฟอร์นาว ซึ่งทำได้ดีแล้วก็ <coughs> ดีแคลนไลซ์เนี่ยตอนนี้เป็น
กำลัง
มิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะตามสถิตินะฮะ
ยิ่งเทพยิ่งเล่นยิ่งเทพยิ่งเล่นยิ่งเรียกค่าตัวจริงๆ
ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับเดวิดมอยส์กับเวสต์แฮมตอนนี้ซึ่งมอยส์เขาก็บอกว่า เขาก็พร้อมที่จะพาทีมขึ้นมาท้าทายเป็น top four นะเขาพูดเลยนะ
แมนยูอยากได้ไหม
คือจริงๆคือทีม
<laughs>
คือผมมาเคยรู้สึกผิดกับเขานะตอนที่เขามาคุมแมนยูแล้วผมแบบโอ้โหปรามมากว่าเขาเป็นโค้ชไม่ไหวไม่ถึงอย่างนู้นอย่างนี้ มันรู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วก่อนตอนที่เขามาคุมอะบอร์ดแมนยูไนเต็ดอะมีปัญหามากในการเสริมทัพ
ไม่ให้เขาซื้ออะไรเลย
ได้เบลลานี่มาคนเดียวจำได้
เสริมได้แค่เฟไลนี่ซึ่งทุเรศมาก
ลูกรัก
ตอนนั้นคือเป็นยุคที่แบบโอ้โหนักเตะก็แก่กันหมดแล้วแล้วโอ้โหมอยมาแล้วก็ที่มอยพลาดมีแค่ไปไล่โค้ชเดิมของแมนยูออกหมดเพราะว่าเขาจะอยากจะให้คนของเขาซึ่งก็เข้าใจเขานะแต่ว่าคุณอย่างน้อยก็ต้องเหลือสักคนหนึ่งที่มันเข้าใจพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมอยก็คุมทีมมีปัญหาแล้วก็ทำทีมแย่
มันเป็นรอยต่อกับเซอร์พอดีก็ตอนถ้าเราย้อนพูดถึงการคุมทีมที่เรียกว่าระดับเลเวลรองๆหน่อยแล้วทำได้ดีก็ต้องย้อนไปถึงสมัยเขาทำเอเวอร์ตัน
โอ้เอเวอร์ตันทำดีมาก
คุม
นั่นคุมนานด้วย
นานมาก
ได้เล่นยุโรปด้วย
10 ปีอะ
พูดง่ายๆคือถ้าไม่ใช่เพราะว่าเซอร์เนี่ยมาชวนอะ
ยังอยู่ต่อเลยมั้ง
ชี้ ก็คงต้องอยู่เอเวอร์ตันต่อ
ดีไม่ดีอยู่ถึงทุกวันนี้
นะครับซึ่งตอนนั้นมอยส์ก็สามารถทำได้ดีมีปีหนึ่งพาทีมติดไปแชมเปี้ยนส์ลีก
ไป
ไป
แพ้เบียร์เลยไปแพ้เบียร์เลยอ้าวยุคฮวนโรมันลิโคเม่จำได้เลย
ยุโรป
เป็นรอบคัดเลือกนะครับซึ่ง
ใช่แต่ได้ไปแล้วนะที่4นะ
ปีนั้นนี่สามารถจบ
2005บอกว่าลิเวอร์พูลด้วยแชมป์
เหนือลิเวอร์พูลนะแล้วก็ ปลุกปั้นนักเตะมากมายอย่างเวย์นรูนี่เราก็คุ้นเคยกันในยุคเดวิดมอยส์นะครับแล้วก็ทำนักเตะอย่างแบบ
ครับ ทิมเคฮิลเฟไลนี่
หรือแม้แต่อาร์เตต้าในยุคหลังอ่ะมอยส์ก็ทำให้กลายเป็นนักเตะที่แบบเด่นขึ้นมาอีกรอบนะครับก็แต่ว่า
เลตันเบนอีกโอ้โหเยอะเลย
พอมาวิเคราะห์กันต่อพูดถึงตอนที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเอ๊ะทำไมมันไม่ลงล็อกนอกจาก
โอ้โห แต่มันมีเหตุผล
นั่นแหละ
เรื่องที่ปอพูด
ว่าเขาไม่ได้นักเตะไง
ไม่ได้นักเตะไม่พอ ตลาดซื้อขายไม่ได้ใครไม่พอดันไปไล่โค้ช
อืม
คนเก่าออกนักเตะมันก็มีอีโก้ว่าแล้วไปเปิดไอ้ที่เป็นตำนานอะเปิดคลิปฟิลจากิวก้าแล้วให้ลีโอเฟอร์นันด์ทำอะอะไรอย่างเงี้ยคือนักเตะมีความไม่เชื่
อ่า ไม่เชื่อมือ
อมั่นในโค้ช
อ่า
จนเนี่ยสุดท้ายก็คือทำทีมไปไม่ถึงไหน
อยู่ได้ไม่ถึงซีซั่นเนาะ
ฮะโดนไล่ออกก่อน
โอ้โห สั้นที่สุด
เออแล้วก็โดนแซวถึงทุกวันนี้เลยเพราะว่าตอนแรก
เป็นฟุตบอล genius ทำอนุสาวรีย์มอยจำได้
คน คนใหม่มั่นปั้นมือเพราะว่ามาเป็นตัวแทนของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กู สัน
The Chosen One เนี่ย
ใช่
เป็นสกอตแลนด์เหมือนกันด้วย
เพราะเซอร์อเล็กเป็นคนแนะนำเป็นคนดึงมา
ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยพอออกจากแมนยูก็หยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปคุมเรียลโซเซียดัด
ไปปลุกผีอันนันยานาซาย
แต่ว่าผลงานก็แย่
ไม่รอดแต่มี masterpiece ชนะ
คุมได้
บาร์เซโลนายุคเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนนี้เมสซี่ยิง91ลูกโอ้โหชนะได้เป็นทีมเดียวที่ทำได้ด้วยโคตรฮา
หลอก ครับ แล้วก็หลังจากนั้นมีได้คุมซันเดอร์แลนด์ซึ่งปีที่คุมซันเดอร์แลนด์อ่ะทุกคน
โอ้หนัก
ชี้เห็นตรงกันเลยว่ามอยนี่หมดแล้วนะ
หนัก
หมดแล้วไม่มีสภาพ
หมดสภาพ
เพราะตกชั้นแบบ ต้องใช้คำว่าแบบโอ้โห
กูไม่กลับ เละ
แบบ
มันตกชั้นเร็วด้วย
ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีได้แต้มประมาณสักน้อยมากอ่ะ
แล้ว เอาเป็นว่าทุกคนน่ะ
อ่า
อืม
กาเขาทิ้งออกจาก กุนซือยุคปัจจุบันแล้วอะ
เออ
กะว่าไม่มีงานตกงานทันทีอะไรอย่างเงี้ย จนมาคุมเวสต์แฮมตอนที่กำลังแย่ร่อแร่อยู่
พาทีมถึงตกชั้น
ถูลู่ถูกังพาหนีตกชั้นได้ก็ได้ไม่ได้คุมต่อเพราะว่าสัญญาระยะสั้น
ไม่สัญญาบอกว่าแค่เอาหนีตกชั้น
มันระยะสั้นเสร็จปุ๊บ ไปเยกินี่คุมต่อไป ชักแย่เหมือนกัน
จะตกชั้นเอา
ปลดเอามอยมาทีนี้เริ่มดีขึ้นจำได้เลยหมดโควิดไปเนี่ย
ครับ
เวสต์แฮมยุคมอยอันนั้นน่ะ ชนะทุกทีมอ่ะชนะทุกทีมเลยอ่ะ
ตอนแรกอะไอ้มอยอะก็โดนออกเหมือนกันแต่ดันเป็นโควิดไงแล้วทีมดีขึ้น
ไม่ใช่อันนั้นก่อนหน้านั้นอีก
แล้วซีซั่นที่แล้วทำได้ดีมาก
ที่นั่นซีให้แล้วแต่เป็นโควิดตอนต้นแล้วก็ทีมก็ดีขึ้น
เออ
อืม
แล้วนักเตะก็เข้าแล้วได้นักเตะดีๆหลายคนมาเสริมเยอะมากนะฮะ
ก็ทุกวัน
แลนซินี่ยังอยู่เลยนะยุคนั้นน่ะ
ยังอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ก็เนี่ยทุกวันนี้ก็ปลุกปั้นหลายๆคนจนเป็นนักเตะที่หลายทีมจับตานะฮะ
โอ้มีซูเซกเนี่ยผลงานล่าสุดเนี่ยปั้นเด็กเคนไลท์เนี่ยโอ้โหเก่งมาก
เออ
โหดจริงๆ
ก็น่าติดตามต่อว่าเวสต์แฮมของบอยจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ใช่
กับซีซั่นนี้นะครับ
ก็ต้องติดตามผลงานของเดวิดมอยกันต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเจอกับเรา3คนได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ